Ba-da-da-dum, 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 ba-da-dum, bum, ba-da-da-dum, ba-da-da-dum, ba-da-dum.
สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับกับ My Singing Monster เกมที่น้องๆชอบนะครับผม โอ้แล้วเจ้าสองตัวนี้ก็สำเร็จนะครับเจ้า G'joob นะเอาละแล้วตอนนี้ครับ monster ตัวใหม่ก็มานะครับนี่ ตัวนี้นะครับมันชื่อว่า Cranchee Cranchee ครับ Cranchee มาจากอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่วิธีการผสมนั้น It not surprising that some mistakenly เนี่ย pronounce the Cranchee names นะครับ อ่านว่า Clanky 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 นะไม่ใช่ Clanky ว่ะ That's Dreaming Mythical นะ ก็เป็น Monster Mythical ตัวหนึ่งนะครับ นั่นแหละพูดง่ายๆครับ ต้องพูดยากนะ stat ก็คือ Clanchee นะครับ Clanky นะครับ Clanky นะครับ ก็คือใช้พื้นที่วาง 4 นะ แล้วก็ rate 10 เหรียญต่อนาทีนะครับ ซื้อก็ 750 เพชรเลยนะ ใครอยากได้นะ ก็ไปนะ ไปซื้อเลยนะครับ ขี่มอไซค์ไปซื้อเลยนะ โอเค วิธีผสมทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ New Monster อีกแล้วเว้ย ไปดูนะว่าผสมยังไงครับ หวัดดีหวัดดีน้องๆ โอเคครับ ก็มาเจอกันเลยนะครับ เจ้าตัว Cranchee นะ เมื่อกี้อ่านพี่จิ๊บอ่านไปแล้วนะเจ้าตัวเนี้ย ร้องไงวะ บาบูดับบาดิโบอะไรวะเนี่ยนะครับ Cranchee นะครับ ไข่มันจะเหมือนกับไข่เป็นสีชมพูนะ แล้วก็มีขนงอกออกมาสองด้านนะครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ Release นะครับ เกิดมาเมื่อวันที่ 12 เดือน 10 นะครับ ปี 2022 นะ เวอร์ชัน 3.7.1 นะครับผม นั่นนะครับ ธาตุก็เป็น monster 2ธาตุนะ ธาตุ Mythical กับธาตุ Dream Elements นะครับธาตุแห่งความฝันนั่นเองจ้า ลองฟังเสียงด้วยไหม เฮ้ย เสียงอะไรวะ ฟังใหม่ โอ้ลาบดิมโด วิธีการ breed combination นะครับ วิธีการ breed ก็คือใช้ Strombonin กับ Cataliszt นะ เองสลับชื่อมาเนี่ย Cataliszt อ๋อ Cataliszt นี่อยู่นี่ Cataliszt กับ Strombonin นะครับ เอ๊ะมันเหมือนวิธีการ breed ตัวอะไรวะ มันคล้ายๆวิธีการ breed เจ้าตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง Strombonin อ๋อไม่ใช่ดิที่ breed ผิดตอนนั้นนะครับ ใช้เวลา breed นะครับ1วันกับอีก 8 ชั่วโมงนะ แล้วก็เวลาเพาะนะครับ incubation นะ enhance นะครับ1วันนะจ๊ะ1วันเต็มๆนะจ๊ะ รอกันไปจ้ะ The Cranchee นะครับบูดาบิโดบิดิมโบ บูดาบิดิมโดนะครับ in a distorted voice นะครับ หมายถึงว่าเสียงแตกนะ distort นี่นะครับ แปลว่าเสียงแตกนะ แตกนะครับ เสียงมันจะแตกๆนะ using the mouse as well as loud speaking light hand cup นะครับ เหมือนเอาอะไรนะ เอาถ้วยกับถ้วยชาถ้วยกาแฟมาปิดปากเนี่ยเหรอ ทำให้เสียงมันแตกๆนะครับ It makes sound similar the sound drill rapper นะอ๋อหรือก็ drill นะ แบบว่า style drill นะครับ drill rapper นะ วิธีการผสมนะครับ Cataliszt กับ Strombonin นะ แล้วก็ไม่ใช่ 100% นะครับ but chance increase วิธีการจะเพิ่มให้ได้นะครับ ก็คือใช้ wishing torch นะครับ เสาแห่งการบูชานะครับนั่นเลยครับ โอเค นี่คือ rate นะครับ แล้วก็ โน้ตคือไม่มีอะไรเลยโน้ตบอกว่าcurrently Cranchee นะครับ is the only dream mythical is playly only one word คำเดียวนะ ร้องอยู่คำเดียวนะ กินแบบว่าคนที่ออกแบบมานะครับ ออกแบบมาแทบตายนะ ร้องอยู่คำเดียวเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ วิธีการผสมเราก็รู้แล้วว่าใช้ Cataliszt กับ Strombonin นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันไม่ยากเลยนะน้องๆนะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะ เอาแล้วฉันจะ ทำให้ได้ แต่ว่าเขาบอกว่าต้องจุดคบเพลิงซะหน่อยนะ จุดคบเพลิงซะหน่อยฮะ พี่จิ๊บจะจุดแบบ ชิวๆแล้วกันนะน้องๆนะสัก8อันนะวะ จุดแม่งสัก8อันนะ8อันก็เพชรไป8 2 16แล้วนะ16เพชรแล้วนะครับ เอาละในเมื่อเทพเจ้าแห่งการบวงสรวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้ และเมืองแห่งความฝันความจินตนาการจงมาบังเกิดเป็นเจ้า Cranchee นะในการ breeding นี้ เอาละ มา เฮ้ย อะไรวะ Cataliszt กับ Strombonin เนี่ย Strombonin แกจงช่วยคลอดออกมาให้ครั้งเดียวติดเลยนะพวก เงา9เพชร จุดอีกดีกว่าวะ อะไรวะ ฉันจะจุดอีก2อันแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียขวัญและกำลังใจของชาวเมือง My Singing Monster น้องๆช่วยกันอธิษฐานนะ 1 2 3 ติดสักทีเถอะ เอ้ย1วัน7ชั่วโมง59นาทีมันคือตัวอะไรครับ และแล้วมันก็คือเจ้า Cranchee นั่นเอง1วัน8ชั่วโมงนะจ๊ะ32เพชรครับผมโอเคครับ เราไม่ต้องรีบก็ได้นะเพราะว่ามันยังติดไอ้2ตัวนี้อยู่นะครับผม ในที่สุดการจุด คบเพลิง10อัน10อันก็คือใช้20เพชร ก็สามารถ breeding Cranchee ได้ในครั้งที่2นี่มันเหมือนกับฟ้าส่งประทานพลังมาหลังจากที่เราเคยไม่จุดคบเพลิงและลอง breed ดูเจ้าตัว Beatnik ประมาณ3อาทิตย์นะไม่ติดนะเพิ่งมาติดด้วยการจุดคบเพลิงนี่แหละ อ๋อนี่มันเป็นสิ่งที่ดีในการจุดคบเพลิงนั่นเอง อ่ะคลิปนี้ต้องไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันกับ My Singing Monster ตอนต่อไป เจ้า Cranchee จะออกมาแล้วดูซิว่ามันจะเล่นดนตรีจะร้องเพลงแบบไหนนะร้องเพลงแบบที่ว่าพี่จิ๊บว่ามันอู้จริงหรือเปล่านะครับอย่าไปเชื่อพี่จิ๊บนะ นะครับพี่จิ๊บก็ดูมานะครับ เอาละคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีบ๊ายบายไซโยนาระจ้า เดี๋ยวกลับมากันอย่างรวดเร็วจ้า โอเค แล้วฮะพี่จิ๊บก็สามารถ breed ได้แล้วนะครับผมเปี้ยงนะครับ Cranchee ได้อีก1วัน8ชั่วโมงนะครับผมเราจะกลับมาเจอกันกับ Cranchee นะ แซบแซบแซบ <laughs> มาเลยครับ Cranchee เข้าสู่เครื่องเพาะนะตอนนี้ รายงานไปที่เครื่องเพาะดูซิว่าตอนนี้เราเปิดอุณหภูมิอยู่เท่าไหร่ฮะ60 องศาฟาเรนไฮต์ผมขออากาศอบอุ่นและแสงแห่งดวงดาวและ นี่ฮะแสงแห่งดวงดาวและคลื่นลมอย่างพอดีน้องจะเกิดในเวลาอีก1วัน8ชั่วโมง ยังไงก็กลับมาให้น้องอยู่ในอากาศแบบนี้ให้ดีและ ผู้คุมช่วยดูแลน้องให้ดีด้วยโอเคเดี๋ยวเรากลับมากันฮะว่าน้อง Cranchee จะออกมาผิดเพี้ยนผิดกรรมหรือว่าจะปกติดียังไงนะฮะเดี๋ยวกลับมากันครับ เอาละครับน้องๆในที่สุดเราก็กลับมาที่เมือง Mythical Island นะครับผม นะครับและแล้วนะ quest ที่ทำอยู่นะครับการเพาะพันธุ์ของสัตว์ ที่มาใหม่นะ monster ตัวที่ใหม่ล่าสุดนะครับ เจ้า Cranchee นั่นเองนะ ปลาหมึกที่มีลำโพงอยู่ที่มือนะครับ เจ้านี่นะมันไม่ธรรมดานะน้องๆนะชื่อของมันก็คือ Cranchee คลานไปไม่ธรรมดาไม่ได้คลานพระคลานเณรแต่มันเป็น Cranchee นั่นเองจ้า เอาละ คลาส Mythical นะ พื้นที่ที่ต้องการคือ 4 เต็มพอดีเลยน้องๆ rate นะครับ ที่เลเวล1นะ10เหรียญต่อนาทีนะครับ max คือ 10,000 นะ และราคาที่ซื้อขายกันอยู่นะครับ ในท้องตลาดนะ ตัวละ 750 เพชรนะครับ ธาตุ Dreams กับ Mythical นั่นเองครับเป็นดีมี่นะ เอาละและแล้ว มันก็มาเกิดได้แล้วนะ Cranchee โอ้มาแล้วครับ Cranchee จุ่มจุ่มจุ่ม มานะฮะเจ้านี่นะครับ ลงมาแล้วนะ โอ้โห monster ตัวที่ 7 ครับ ครบแล้วนะครับของเมืองนี้นะ Cranchee ลงหน่อย นี่ฮะ เอาไปอยู่คนเดียวนะ นี่แน่ เดี๋ยวพี่ขอปิด G'joob ก่อนนะ เสียงมันดังมากแล้วไอ้นี่มันเป่าตลอดเวลาเลย Beatnik ด้วย แกด้วย ปิดก่อน เมืองนี้มันไม่ค่อยเยอะนะ ไม่ต้องปิดเยอะนะครับ กินข้าวกินปลาก่อนลูก จะเลี้ยงให้เติบใหญ่เติบโตนะลูกนะ ตรงโตนะ น้องจะร้องเพลงให้ฟังนะโอ้10เพชรเลยว่ะ เจ๋วเจ๋ว โอเค ตอนนี้น้องกำลังวนนะครับกำลังฟ้อนนะเป็นสาวเหนือนะครับ ตอนย้อนตะตอนเฮ้ย เดี๋ยว เอ็งร้องแค่นี้นะ อะไรวะ บูลาน้ำจิ้มจอมอะไรวะบูลาน้ำจิ้มจอม บูลาน้ำจิ้มจอม ร้องแค่นี้นะ เฮ้ย750เพชร เอ้า อะไรวะเนี่ย นี่แหละครับน้องๆครับ750เพชรน้องๆและนี่ก็คือปลาหมึกที่มีลำโพงอยู่ที่มือเนี่ยครับ และนี่คือหนวดปลาหมึกนะนี่คือหนวดจริงๆนะครับอันนี้คือผมปลาหมึกนะอันนี้ไม่ใช่หนวดนะอันนี้คือมือปลาหมึกอันนี้นะครับหนวดปลาหมึกนะน้องๆนะใครชอบกินหนวดปลาหมึกนะอยู่ตรงนี้นะ ไอ้บ้าเอ้ย ร้องอยู่แค่นี้ครับ2คำ เซ็งมากเลยเดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ร้องกันทุกคนนะครับเพลงมันจะเป็นยังไงนะลองดูนะครับไปที่ข้อนะ อะไรจะกินอะไรจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มสักอย่างเนี่ย ตายแล้ว ตื่นมาบ้างตื่นมาบ้างไม่ต้องตื่นทุกตัวครับ โอเค ตื่นไม่ต้องทุกตัวนะ ตื่นมาตื่นมาทำหน้าที่ฮะ ทุกคนฉันปลุกหมดแล้วนะ เจ้าหมอนี่เรียกว่ามาอู้ดีกว่าครับ นอกจากไม่ร้องแล้วยังเอ้ยน้องน้อยแล้วยังแบบว่า เอานี่ฮะ ยอลา นี่คือการถ่ายทอดดนตรี แล้วหมอนี่มันทำอะไรครับ Cranchee นี่คือโอ้โหอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ซื้อลำโพงมือมา <laughs> พี่จิ๊บรอฟังมันอยู่นะ <laughs> ตาย อีบ้า กูละมาจิ้มจอม จะมากินจิ้มจ่อมนะครับ ก็มาเลยจิ้มจุ่ม กูละมาจิ้มจุ่ม พอแล้วครับร้องอยู่แค่นี้น้องๆอุละมาจิ้มจุ่มอุละมาจิ้มจุ่มอะไรของมันวะ โอ้ยตายแล้ว นับวันนะครับนับวันจะเกาหัวไปกับมันจริงเลยนะ โอ้ตายแล้วขอดู stat หน่อยนะน้องๆนะ โอ้ยโอ้ยตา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 ย stat ของน้องนี่ครับ ชื่อน้องกรัมส์นะสปีชีส์ก็คือ Cranchee นะครับ ก็อย่างที่บอกครับเป็น ปลาหมึกที่มีมือเป็นลำโพงนะ class Mythical นี่ครับใช้พื้นที่วาง4นะครับ rate ตอนนี้กลายเป็น112ต่อนาทีนะ max อยู่ที่ 87,000 นะครับโอ้โหเป็นตัวที่ได้เงินเยอะมากพอสมควรเลยนะ sell ได้ 560,000 นะครับ โอเคโอเค เอาละ ในที่สุดพี่จิ๊บก็สามารถปลดล็อกของ quest เจ้า Cranchee ได้นะฮะ โอ้ดีใจดีใจชี้หายเลยครับโอ้โหมันสุดยอดจริงๆไอ้ตัวนี้โอ้ย รอมานานนะครับ และแล้วฮะในที่สุดนะครับ เราก็ได้ครบ ครบเลยนะทั้งเมืองนะ เดี๋ยวลองดูซิว่าน้องจะชอบอะไร ที่จะซื้อให้อันนี้นะชอบ1 ล้านโอ้โหท่านกับพลังนะ นี่คือท่านพลังงาน ไม่แน่โอ้โหแล้วก็อีกอันนึงรู้สึกว่าจะเป็น ป้ายวาร์ปนะ ป้ายวาร์ปนะ Cleft Crystal Teleporter นะ ครับต่อไปเราจะไปเก็บที่เมืองที่คริส อะไรนะ ที่คริสตัลนะคริสตัลอาจจะได้เพชรนะครับเดานะเดาไปเรื่อยที่ว่า นี่เนี่ย เมื่อไหร่จะเข้าไปได้ทีวะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับกับน้อง Cranchee นะปลาหมึกเดี๋ยวเอาไฟช็อตแม่งสักทีนะครับให้มายืนอยู่ใกล้ไฟนี่นะ โอเค โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ด้วยนะครับผม มาจิ้มจอมอีกแล้วนะ ผมเราบดิมดมโอเค คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีบ๊ายบายลาก่อนนะจ้าน้องๆบ๊ายบายไซโยนาระจ้า <laughs> บดิมดมอุบละบดิมดม เป็นเพลงที่ย้องยากที่สุดใน My Singing แล้วนะ อุละบจิมจม